ตื่นเช้าที่บ่มีความหมายค่ะ ตื่นตั้งแต่ตี 5 เรียบร้อยแล้ว อาบน้ำไป 1 ชั่วโมงค่ะ มากินข้าว กินข้าวเรียบร้อยแล้ว มาเฮ็ดรถอีกค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่าสิออกบ้านตั้งแต่ 7 โมงค่ะ จนตอนนี้ 8 โมงเช้าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ยังบ่ทันได้ไปอยู่ค่ะ จักโมงจังสิฮอดกุดชุมก็ยังบ่ฮู้ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพบพ้อกับช่องบ่าวเปาสาวนุ่นคือเก่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามาชมบ่าวเปาอีกแล้วค่ะ <laughs> โอ้ย จะอีหยังดอกพี่น้องคะ ตั้งเป้าที่บ่มีแบบว่า <laughs> ตั้งเป้าที่บ่สำเร็จเป้าจักมื้อ <laughs> มีพี่น้องบอกว่าให้รีวิวทรงผมบ่าวเปาแน่นะคะพี่น้องคะ มื้อนี้จะพามาชมค่ะ โอ้ ทรงผมของเขาน่าจะมีหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะ <laughs> บ่ต้องถามนะพี่น้องคะ เป็นหยังก็เป็นแบบนี้ ตัดผมเองค่ะ บอกว่าสิให้เข้าร้านก็บ่เข้าค่ะ บัดนี้ คือจั่งแบบว่าตั้งใจสิไปตัด ลางเทื่อก็ร้านปิดจังซี้นะพี่น้องคะ ก็เลยได้เป็นทรงผมกระโปกกระปากจังซี้ล่ะ คันให้ข้อยตัดให้ โอ้ย วากปานนี้อีก ขอร้อง <laughs> บ่าวเปานี่สินอนบ่หลับเลยค่ะ คันข้อยตัดผมให้นะ แม่นบ่ รถเป็นหยังก่อค่ะ คือบ่ไปจักเทื่อ ฮะ
จักครับ
เอา โอ้ย ยากนำท่อรถค่ะพี่น้องค่ะ ดังกองแงงกองแงงกองแงง ครับ มันบ่แน่นว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะ ออกงานวันแรกสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ แม่นบ่ <laughs> คาดว่าอีกจักมื้อจังสิแล้ว
จักแล้ว
จักแล้วอีกแล้ว บ่มีเป้าหมาย มื้อนี้แบตจะสะอาดขึ้นมานิดนึงค่ะ <laughs> จอดรถทางใต้มาติดตามสเต็ปค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ ปวด สิได้ออกบ้านง่ายปะจ้า ฮะ
ออกก็สิออกนี่ล่ะ
โอ้ย หยัง
มันหนีไปไหนดอก
โอ้ย มันบ่หนีไปไสอยู่หั่นแหล้ว หมู่เขาโทรมาเอิ้นแต่เดิกๆ พุ้น แล้วเบิ่งเจ้าของอัน ทาแต่ครีมอยู่หั่น
ผมไม่รีบ
สำอางคัก เงือดหลาย ผู้ใดกะซ่างนะ อย่ามาหยองว่าลาวหน้าขาว เห็นบ่ ลาวบอกจากบ้านจักเทื่อ <laughs> ลาวบอกว่า อุ้ย เขาว่าข้อยหน้าขาวแม่เธอว่าซั่น เด้อ พาข้อยไปซื้อครีมเดี๋ยวนี้เลย หมด <laughs> โอ้ย ข้อยยอมใจ ชวนข้อยไปซื้อครีมพร้อมนะจ๊ะ แลดูเป็นผู้ชายรักตัวเอง แม่นอยู่บ่ โอ้ย หยังเนาะบาด เอา ไปขันไว้อีกอยู่บ่บุ แต่อยู่บ่ล่ะซ่าง
ครับ
แต่เมื่อคืนไปอันเฮ็ดรถก็คืออันจังอันน็อตเหลือแบบเยอะ มื้อนี้เอารายงานสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ ยโสธร ปูน มันไม่ขี้ฝ้าค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศตอน 8 โมงเช้าค่ะ ชมดอกไม้ ปูน มีลมพร้อมค่ะมื้อนี้ เอาบ่าวเปาไปได้แล้วเนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ ไว้พ้อกันใหม่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ